สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาส้มปลา <laughs> ปลาผักกวางตุ้ง ออกดอกเหลืองเอิมเซิมเบิดเลย <laughs> พี่น้องจ้า เห็นบ่จ้า อืมมาถ่ายความงามความอลังการของเพิ่นพี่น้องสู่เบิ่งจ้า ผักกวางตุ้งฝรั่งหรือว่าคลับบอกเพิ่นเอาไว้เฮ็ดเฮ็ดไอ้อิหยัง เขาเจ้าไว้แต่เฮ็ดน้ำหมอกน้ำมันแหละพี่น้องจ้า ถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ งามคักงามแน่เนาะ งามอีหลีอีหลอ <laughs> ดอกผักกวางตุ้งพี่น้องผักกวางตุ้งงามงามเนาะถ่ายสู่เบิ่ง งามคักงามแน่พี่น้องจ้า ย่างพาผักกวางผักกวางตุ้ง กวางตุ้งเว้าบ่ถูกพี่น้อง เว้าบ่ถูก เว้าบ่ถูกผักกวางตุ้ง งามคักงามแน่พี่น้องจ้า มืดมืดเนาะพี่น้องจ้า เลี้ยงเอิมเซิม ผักกวางตุ้งมาถ่ายสู่เบิ่งพี่น้องได้ย่างพาก็เอา <laughs> ได้ย่างพาก็เอา พอมีแห้งใจขออนุญาตเพิ่นมาถ่ายผักกวางตุ้ง เลี้ยงเอิมเซิมพี่น้องจ้านี่ งามคักเนาะ เจ้าประเทศน้ำมัน งามคักงามแน่จ้ะ มื้อนี้มาย่างผ่านพา ป่าผักกวางตุ้ง อำซ้อนเนาะพี่น้องเลี้ยงไปเบิดพุ่นถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ อืม อำซ้อนงามคักงามแน่จ้ะ พี่น้อง คืมคืมมื้อนี้ออกมาย่างนั่นแหละออกมาย่างปอกย่างป่าพี่น้อง หาเบิ่งเห็ดเบิ่งผักว่าซั่น เอ้าขอยก็ไปทิ่มถุงใส่ละบัดนี้ลืมฮอดถุงเจ้าของกระเป๋าเจ้าของเนี่ย ถ่ายความสวยความงามสู่เบิ่งพี่น้องจ้ะเนาะ อันบ่มีสิทธิ์แต่เก็บดอกพี่น้องเอากะเว้าเนาะเพราะว่าทางนี้มันบ่มีเป็นป่าเหี้ยเป็นไร่นาเหี้ยอีหยังบ้านเฮาเอิ้นน่ะเป็นป่าไร่นาเหี้ยอีหยังจังซี้เนาะเป็นป่าเป็นฮกๆหั่นนะเป็นป่าเกิดธรรมชาตินะ บ่ค่อยมีพี่น้องจ้ะ ส่วนมากเขาเจ้าสิปลูกจั่งซี้ล่ะ มีแต่ปลูกไว้พี่น้อง เป็นไร่เป็นเหี้ยอิหยังเขาเจ้าบ่มีเลยอันนี้ไร่ที่ว่ามันเกิดเองเองบ่ค่อยมีพี่น้อง บ่ค่อยได้มีคันบ่ออกไปพู้นไกลๆมันบ่ได้ไปเนาะ อืม งามคักงามแน่พี่น้องจ้าได้ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก็เอาแล้วมีแฮงใจแล้ว ได้มาจับมาค้ำดูลูกค้ำๆจังซี้นะ งามคักเนาะ อือฮึ นะถ่ายสู่เบิ่งพี่น้องเป็นหมู่บ้าน มาบัดนี้เลี้ยงเอิมเซิมพูนกับแม่งพูนกับแม่นพูนพี่น้องนะ มีแต่ปลาผักกวางตุ้งเด้พี่น้องไปทางพู้น แม่นเบิด ปลาผักกวางตุ้งเขาเจ้า อืม ก็เลิกจากงานเขาก็เลยมาอันย่าง พาปักกวางตุ้งหาเบิ่งเห็ดเบิ่งผักพร้อมว่าซั่นพี่น้อง ปันก็เลยมาถ่ายนี่สู่เบิ่งจ้ะขออนุญาตเพิ่นสวนเขาเจ้าอุ้ย เขาเจ้าปลูกประเทศน้ำมันพี่น้อง นี่สิถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆนี่พี่น้องจ้ะ งามคักเนาะ เห็นบ่นี่ ดอกเหลืองๆนี่งามงาม แต่อ่อนซ่อนให้ยังวะนะ อืม หักเปาะๆแล้วก็ยอดนี่มันแต่ว่าหันกายกินแล้วพี่น้องนี่ กายกินกินบ่ได้แล้วเพิ่นแข็งแล้วเนาะ อืม เพิ่นแข็งแล้วพี่น้องจ้ะ อ่อนซ่อนให้ทายสู่เบิ่งจ้ะ บ่ได้เก็บนำบ้านเพิ่นแล้วมันบ่มีอันให้ปล่อยไว้ให้หน้าเหี้ยเขาเจ้าบ่มีเนาะ มันบ่มีล่ะพี่น้องบ่ค่อยมีอันสร้างอันทางโซนข่อยอยู่นะ มีแต่เขาเจ้าปลูกเป็นสวนจั่งซี้แล้วเป็นป่าที่ว่าไปหาเก็บนำป่านำไร่นานั่นบ่มี มันสิมีไปจั่งซี้พี่น้องจ้ะนะ มีแต่ป่าผักกวางตุ้งคันมาจั่งซี้ผัดบ่มีมันเป็นป่าหญ้าซื่อๆนี่พี่น้องจ้ะนี่ อืมอันซ่อนให้เนาะ บ่มีอิหยังหลายดอกพี่น้องสิพาย่างไปหาเบิ่งหอกเบิ่งเห็ดได้เห็ดหยังก็เอาบัดทีนี้ ออกจากมาส้มปลานี่แล้วนะก็สิพาไปย่างเบิ่งก็สิเข้าบ้านแล้วพี่น้องมันครึ้มแม่มื้อนี้นะ ออกจากเวียกจากงานมากัน มาตัวบ่เข้าฮอดบ้าน ก็สิพาเลยไปหาเบิ่งเห็ดเบิ่งผักพี่น้องได้ผักหยังก็เก็บเนาะก็สิเข้าบ้านมันบ่ไกลจากบ้านข้อยเนาะ มาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องพุ่น มันซ่อนให้ ดอกเหลืองๆเพิ่นนะ งามจ้ะ งามคักงามแน่ไปพี่น้องย่างไปนำกันพุ่นละย่างไปสุดซ้ายพุ่นละก็ออกไปพู้นไปทางพุ่นก็เป็นป่าเห็ด พู้น พุ่นน่ะเหลืองๆไกลๆพุ่นก็แม่นเด้พี่น้องพู้นสังเกตเบิ่งบ่พุ่นน่ะซูมกล้องเข้าไปพุ่น มีแต่ป่า มีแต่ป่าผักอันเดียว ข้อยไปซื้อกินอยู่ร้านตุรกีหั้นล่ะพี่น้องข้อยจั่งได้กินผักอันนี้นะ คันอันดวงดีอีหลีข้อยจั่งได้ไปพ้ออยู่ไกลๆพู้นพ่อใหญ่พาไปพ่อใหญ่ฝรั่งพาไปเก็บจั่งสิได้ไปอันนี้เพิ่นบ่ค่อยว่างเนาะพี่น้อง นี่ ยอดจั่งซี้ล่ะนี่นี่พี่น้องนี่ นี่เด็ดเปาะๆเดะนี่ <laughs> นี่บ่เด็ดของเพิ่น บ่เด็ดของเขาเจ้า <laughs> จักหน่อยก็เป็นหมากเขาเจ้าก็เอารถมาตัดแล้วพี่น้องเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดน้ำมัน อืม เขาเจ้าปลูกเป็น เป็นร้อยๆไร่พู้นแหล้วทางนี้อืม อืมถ่ายความอลังการความงามสู่เบิ่งเนาะพี่น้องบ้านเราบ่มีเดะจั่งซี้เนาะ อืมมีออกมาทางนี้มีแต่เขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนพี่น้องคือบ้านเรานั่นล่ะ เฮ็ดสวนข้าวโพด สวนอั่นผัก อืมสวนผักพวกอั่น สวนผักอันนี้ล่ะอัน ครับบ่เขาเอิ้นคันเขาเอิ้นบ่ผิดเนาะภาษาเยอรมัน ผักกาดกวางตุ้งนี่ล่ะเขาเจ้าเฮ็ดแล้วก็มีสวนหัวน้ำตาลพี่น้องทางนี้สวนข้าวโพดสวนหัวน้ำตาล อืม เขาเจ้าเฮ็ดน่ะ มันย่างไปสุดๆแล้วพี่น้องแล้วก็ออกไปพูน ออกไป ไปพุ่นก็แม่นป่าไปหาเห็ดพี่น้อง เพิ่นยืนวิวทางนี้พี่น้องจ้าบัดนี้นี่ ถ่ายเบิ่งได้ถ่ายปีละเที่ยเท่านั้นล่ะพี่น้อง <laughs> ออกปีละเที่ย พุ่นละพูนเห็นบ่ สิข้ามไปทางพุ่นละ ออกพุ่นก็เป็นบ้านแล้วพี่น้อง ไปพี่น้องบัดที่นี่ไปหาเบิ่งเห็ดนำกันพี่น้องจ้าบัดที่นี่ ว่าสิได้เห็ดหยังผักหยังเนาะ พามาส้มผักกาดกวนตุ้งดอกดอกเลี้ยงเอิ่มเซิมแล้วก็ <laughs> ไปพี่น้องตามไปนำกันจ้า อืม อีกจักหน่อยก่อนพี่น้องย่างลงไปสุดพุ่นละ ส้มนำกัน ดอกผักกวางตุ้งไปด้วยกัน เหลืองเหลือง งามคักงามแน่ เขาไปแล่นผ้า <laughs> แล้วเกสรสิโลนเบิด <laughs> เหลืองอำลาม ถ่ายอีกมุมหนึ่งให้เบิ่งพี่น้องจ้ะ เข้าอีกมุมหนึ่งจ้ะ งามเนาะ มีแต่ต้นสวยๆงามๆ ถ่ายอีกมุมหนึ่งสู่เบิ่ง สวยงามจ้ะ สวยงามมาก โอ้ยมาบ่ทันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยปลานี่ก็แก่เบิดพู้นนะ อืมมีแต่ไปเลาะทางอื่นเนาะบ่ค่อยได้มาทางนี้แม่พี่น้องมึงผักกูดนะทายสู่เบิ่งจ้ะ โอ้ย แก่เบิดบางสองสามมื้อสิพอดีพอดีเด้นี่พี่น้องจ้านี่ ป้านี่นะบ่ได้มาโดน ไปแต่ทางอื่นเนาะ พูดนะ หยดอ้วๆ อืม เก็บได้บ่นี่เอาจักหน่อยก่อน โอ้ยอ่อนซ้อน อืม หลังจากไปพาไปเบิ่งอัน นั่น ต้นอันเอียงก็ ผักกวางตุ้งอืมเพิ่นออกดอกเหลืองเอิ่มเซิมเบิดแล้วเนาะพาไปเบิ่งแล้วก็เรื่อยๆมาพี่บัดนี้ พุ่นน่ะพี่น้อง เพิ่นเราแก่เบิดแล้วเนาะ อ่ะเก็บพี่น้องเก็บได้ทำได้ก็เอา อืม เก็บไปคือก้อนก็ไปสู้มูสู้พวกกินอัน เบิดแล้วเด้ แล้วพ่อเก็บได้อยู่ดอกนี่เนาะ อืม โอ้แก่เบิดแล้วพี่น้องจ้า มาบ่ทันมึงสองสามมื้อสิพอดีนี่พี่น้อง อัน ไปอัน เอฟ ซี ว่าไปเก็บผักกวางตุ้งสู่เบิ่งแน่น่ะโอ้ยบ่มีเด้อทางนี้พี่น้องจ้ะ บางหันน่ะพาไปเบิ่งแล้วจ้ะเลาะเบิ่งแล้วบ่มี มีแต่อันออกดอกบ่แล้วมันบ่มีไร่นาเหี้ยมันเป็นป่าเป็นนี่ปล่อยไว้หั้นนะพี่น้องทางนี้บ่มี โอ้ยเสียดายมาบ่ทัน บ่ได้มาจักเที่ยไปแต่ทางอื่นเนาะพี่น้องจ้ะ หามึงอันดอกเลยมัน แต่อ่อนๆนี่เหรอพี่น้อง อ่อนไหม อ่อน บ่แก่เด้อ่อนอยู่ เอาไว้ปีหน้า <laughs> ปีนี้ได้มาเอาซ้ำนี่แหละ มันสิออกพร้อมกันบ่กับป้าข่อยไปเก็บ จำบ่ได้เนาะ งามคักพี่น้องจ้ะ ต้นอวบออกก็สิ ตอนม่านแต่มันไปว่าพอตอนนั้นน้อยๆนะคือสิงามคักเนาะ คือสิออก ตุปุติปิอืม นะแม่นเบิด มีปลาเดียวนี่ละทางนี่พี่น้องจ้ะ อืม อืม อ่อนอ่อน ตอนมาพออยากมาพอตอนต่ำๆเนาะ งามคัก ว่าเป็นแก่แล้วเด้อ ตามที่กินก็ว่าข่อยสำหรับข่อยก็ว่าบ่แก่ไปได้ดอกพี่น้องอื้อก็พอกินได้ดอกเนาะ อวบ มันอวบพี่น้อง อ่อนๆนี่ล่ะ พอแล้วเนาะ ได้หลายเติบอยู่เด้พี่น้องจ้ะ เสร็จแล้วข่อยกองไว้เสร็จละ อืม อืมได้หลายเติบอยู่ดอก กำนึงอยู่ อืม นี่ลงใส่บุ กำนึงอยู่ดอก ว่างหันกับไปเบิ่งอันผักกวางตุ้งก็บ่ได้เก็บดอกพี่น้องออกดอกออกหยังเบิดของสวนเขาเจ้าเนาะมันอยู่สวนเขาเจ้า นี่อันนี้ก็แก้ไว้ปีหน้า ถ้าบ่ลืมอีกอ่ะ นี่ ถ้าบ่ลืมอีก ปีกายเขาก็ย่างมากเขาก็มาผ่านมาเห็นอยู่พี่น้องจ้าเขาทำบ่ได้เก็บเพิ่นเฒ่าก่อนจังซี่ล่ะ เพิ่นแก่ก่อนจังซี่ล่ะพอพอแบบนี้แหละ อืม อืม พอละ พอได้ไปลวกเอ้าต้นนี้คืองามเลยคันพี่น้อง อืม อืม สั่นแล้วก็ได้เก็บ ก็พอเก็บได้อยู่เด้เนาะ อืม ผักกูดผักกูดเยอรมันพี่น้องจ้า อืม งามคัก ไปสู่เบิ่งพี่น้อง งามงามงาม เด้อันนี้เด้คือพอเก็บได้อยู่เด้นี่เนาะ เป็นหนึ่งเป็นลวกอันก็ยุบลงได้หน่อยๆของดอกพี่น้อง อืม อืม ใบมัน นี่มันแล้วล่ะพอแล้วล่ะ มาแต่พ่อพ่อพ่อหันเลี้ยวไม่เห็นกกนี่อีกแล้วนี่ ในบรรยากาศให้นกก็ฮ้องเก็บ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 อยู่หุ่น พอละ พออีหลีละบานนี่ ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ไปสุดไกลงามครั้งเนาะ ผักกูดป่า เอาไว้ปีหน้าบัดนี้ ปีหน้าคอยสิบ่ลืมดอกเด้อ <laughs> งามคัก มาพอเฮ็ดอัน เจ้าพระจันทร์อีกแล้วพี่น้องจ้าเก็บก่อนจ้า โอ้โหดอกมาเริ่มมาเทิม เด้อพี่น้องเก็บเห็ดน้ำกันอีกจ้า โอ้โห เน่าแล้วก็มีมันออกโดดแล้วเนาะ งาม เจ้าพระจันทร์รวม ภาษาเยอรมันเพิ่นสิเอิ้นสิเนาะ ไม้พิสจ้ะพี่น้องจ้านี่ จุ่มนี้ได้หลายเติบจ้ะไปเอาจุ่มเทิงกันอีก เก็บเทียดเดี๋ยวยังตัดขาเอาพี่น้องจ้าเขาแนวนั่นขอยบ่ได้ตั้งกล้องเนาะ <laughs> เลาะบอกเลาะป่าเก่าแล้วพี่น้องจ้าเก็บผักเก็บหญ้าแต่ยังก็เอา ว่างจากเวียกจากงานละอุ้ย ดอกมาเริ่มมาเทิมโอ้โอ้โอ้ ปื้อขึ้นไปเทิงบุญใหญ่ไปคุณเบิด คุณคุณน่ะ ตุ่มตุ่มอยู่กับมีพี่น้อง ได้เฮ็ดแซ่บอีกแล้วพี่น้องจ๋า โอ้ยไหลลงไปเบิดแล้ว ห้อยทากกัดเพิ่นเนาะ ข่อยบ่ได้มาแย่งเจ้าเด้อ <laughs> หลายอยู่ดอกพุ่นน่ะ อืมจงมาให้เจ้ากินน้ำอยู่ดอก <laughs> พุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นได้ออกเฮ็ดอันนี้นะ เห็ดเจ้าจรบัดว่าเด้อันแต่ละประเทศเอิ้นก็บ่คือกันเด้เนาะพี่น้องเนาะเอิ้น อืม ขอเก็บไปเอากิ่งลงไปละ ขอเก็บไปว่างวดก้อนหั่นข่อยเอาไปมกพี่น้อง มกหม้อ <laughs> แซ่บอยู่จ้ะ แต่ผู้มักเนาะ นี่มาหมุนเขาในป่าดิมาออกในในป่าดิบัดนี้พี่น้องบัดนี้ อืม ยื้อเอา นี่หลังจากเก็บออกมาจากในป่าพี่น้องข้อยก็สิมานั่งตัดขาเพิ่นอยู่นี่ อืม อืมได้หลายเติบจ้ะ ตัดขาก่อนเนาะ แดดแดดพี่น้องจ้ะ อืมมานั่งตัดขาอยู่นี่นี่แหละนี่เห็นบ่พี่น้อง อืม นี่ มันจะเป็นลักษณะนี่แหละพี่น้องเฮ็ดอันนี้นะ เว้าก็เว้าเนาะลางประเทศเขาเจ้าก็เอิ้นหยังก็จวนพระจันทร์ว่าติ อยู่นี่ข่อยได้เอิ้นตามมัน ที่ศึกษามาเนาะในหนังสือพี่น้อง เพิ่นเอิ้นอันที่เยอรมันนี่เนาะเพิ่นจะเอิ้นว่าเฮ็ดอัน อันไม้พิษว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะนี่ ไม้พิษเพิ่นเอิ้นนะพี่น้อง ข้อยไปเอิ้นนำเพิ่นหั่นแหละนี่ตามที่ข้อยไปเก็บนำกลุ่มนำหยังเนาะ อันออกข้างในเพิ่นนะ มีมดมีแมงเจาะนี่ มดเพิ่นก็อยากนำเนาะ ดอกใหญ่พี่น้องลักษณะนี้แหละจ้ะ เขาเจ้าว่าเขาเจ้าขิวลางคนเนาะข้อยละว่าหอมพี่น้องเว้าก็เว้าเนาะ หอม เขาป่าเขาดงแล้วพี่น้องจ๋าจักสิไปเฮ็ดอีหยังเนาะเลิกงานแล้วก็เลยเว้าก็เว้าอีกเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว็น อืม เฮ็ดเวียกแต่เช้าเดะพี่น้องอยู่อยู่นี่น่ะข้อยตื่นแต่ตีห้าเว้าก็เว้าเนาะเว้าสู่ฟังพี่น้องจ๋า อืม ข้อยตื่นอั่นตีห้าซั่วสิมา ต้มกาแฟกาแฟนั่งกินกาแฟกาแฟ อาหารเช้ารองท้องเนาะพี่น้องจ๋าอืม บัดนี้ ตื่นแต่ตีห้ามาต้มกาแฟกาแฟคุณสามีก็กินนำกันนั่งคุยกันง่อมแง้มสองเฒ่า ก็แต่งของให้ลูกไปโรงเรียนแนวอยู่แนวกินไปโรงเรียนนะพี่น้องจ๋า เนาะ ตื่นแต่เช้าๆ ข้อยก็ไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานก็บ่ได้เฮ็ดเต็มมื้อเต็มเว็นเนาะเขาก็มีกะให้เพราะว่าเราก็มีลูกอะนะทางนี้นะพี่น้องจ๋า ข้อยก็ไปเฮ็ดงานของข้อย งานมาถึงเวลาก็มารับลูกจั่งซี้นะ ลูกผู้ใหญ่บ่ได้ยากยากแต่ผู้น้อยล่ะพี่น้อง ข้อยก็มาก็ให้เขาอยู่นำกันเอื้อยน้องเนาะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไว้ให้เขา เขาก็อยู่นำกันได้นะพี่น้องจ๋า ดูแลกัน คันแม่มาโดนหลายจั่งซี้ก็โทรนำล่ะปานใดสิมาอีแม่ <laughs> คันเว้าก็เว้าพี่น้องข้อยเป็นคนอยู่ซื่อซื่อบ่เป็นตั่วพี่น้องจ๋าอยู่เรือนคือกัน ก็เฮ็ดอันนั้นอันนี้งอกๆแงกๆ อือ เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ เห็นบ่พี่น้อง เป็นคนอยู่ซื่อซื่อบ่เป็นเข้าดงเข้าป่า ลงคลิปให้เบิ่งคุมื้อแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้อย่าเบื่ออย่าเมากันเด้อจ้ะเด้อ อืม ขอบคุณหลายๆทุก เอ่อสุผู้สุคนเด้อพี่น้องจ๋าที่เข้ามาเบิ่ง Melly Happy เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม Melly Happy ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณสู่น้ำใจพี่น้องจ๋าขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้ะ อืม ขอบคุณสุผู้สุคนพี่น้องจ้า ที่เขามาเบิ่ง Melly Happy จ้ะ เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเป็นคนเว้าบ่ค่อยเก่งปานใด <laughs> มันก็สิได้กินหมกเห็ดแล้วเอาไปหมกแล้วพี่น้องข้อยมักกินหมกอันนี้นะบ่ค่อยแกงข้อยสิหมกตำข่าหัวตะไคร้หอมใส่โอ้ยแซ่บคักพี่น้องจ้านี่ แซ่บหลายเดี๋ยวนี้ <laughs> นี่พี่น้องได้ได้หลายเติบเด้ ดอกใหญ่ๆ <laughs> แต่แมงกัดเพิ่นเนาะ ไปย่างนำกันต่อพี่น้องไปหาต่ออีกพี่น้องจ้าปลาค่าได้ตื้มกันเนาะจ้ะเนาะ มันกัน ลักษณะนี้แหละค่ะเพิ่นอยากไปเก็บเนาะ ลงคลิปนึงแล้วล่ะพี่น้องอืมเป็นจังซี่แหละจ้ะ เพิ่นมีแต่นั่นอิหยังกัดเพิ่นอืม กินได้คือเก่าไปล่างเอาดีๆจ้ะ อืมเลาะขึ้นมาพี่น้องบ้านเบิดแล้ว เก็บโลดเนาะ ตัดขาอยู่บ้านเอา ฝนตกดินแล้วพี่น้องมีแต่ดอกหนาๆใหญ่ๆพุ่นน่ะ อืม พุ่นน่ะ หลายคัก อืม อ่อนซ้อน พุ่นน่ะ เป็นไข่ๆอยู่ก็มีพี่น้องพุ่นน่ะบ่เก็บดอกพุ่นแม่นเบิดขาวจนผ่านอยู่พุ่นน่ะ หลายคัก แต่นี่ก็บ่ไหวแล้วพุ่นหลาย หอมตัดขาอยู่บ้านเอา หลายคักพุ่น ใส่ถุงก่อน ตัดขาอยู่บ้านฝนตกลิ้นพี่น้อง <laughs> ออกเป็นหมู่ที่พี่น้องยาวอาดลาดได้เห็นคันได้ออกคัน หมกแซ่บคัก ยายเม่มัก เห็นบ่ไข่เพิ่นนะ เห็นไข่อยู่น้อยๆปล่อยไปสักก่อนพุ่น นั่นเบิด แห้งเลาะแห้งหลายพี่น้องจ๋า อืม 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 ได้กินปีละเที่ยดอกเห็ดอันนี้นะพี่น้องอืม ตัดขาอยู่บ้านเอาฝนตกแห้งเขาแห้งเขาแล้วจ้ะ นั่นมาพ่อดอก ไงแล้วมันเริ่มมาเทิมเลยหุ่น อืม เด้อพี่น้องมาเอาเห็ดไปแกงไปกินน้ำกันจ้ะ หุ่น อ๋อพอแล้วพี่น้องได้หลายแล้วกินผู้เดียวนึงดอก เดี๋ยวพ่อใหญ่ฝรั่งก็ว่าจะมันเก็บโพดเก็บโพดสิว่าอีกละพุ่น อ่อนซ่อนพี่น้องแฮ่งเก็บแฮ่งอันเพิ่นไปน่ะหลายหลายป่านี่นะอืม หลายคักหลายแน่ ดอกเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้แหละจ้ะนี่แหละ กินแซ่บพี่น้องจ้า อืม แต่สร้างบ่พี่น้องออกบ้านมาน่ะฝนตกเลย อืม หาอันที่จริงออกมาแต่ ตั้งแต่เลิกงานพุ่นละพี่น้องคนละไปหาเบิ่งผักอันกวางตุ้งเนาะ พาไปหาเบิ่งผักกวางตุ้งอยู่ พอเฮ็ดนี่อีกแล้วนี่พี่น้องจ้า อืม อืม อืมฝนก็ตกลิ้นเอาไปตัดคาบ้านหมดแล้วนี่เด็ดเอาจังซี่นะ ว่าหันฝนบ่ตกเด้มันตกมันตกลิ้นอีกแล้ว มาพี่น้องลักษณะจังซี่ล่ะถ่ายสู่เบิ่งอีกก่อน อืม เบิ่งใกล้ๆ อืม ก็สิถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆจังซี่ล่ะพี่น้องค่ะผู้เพิ่นอยากเก็บเนาะอยากเก็บอยากกินให้ศึกษาเบิ่งดีๆอืม แต่กินแซ่บอีหลีพี่น้องเฮ็ดอันนี้นะมันจะออกเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พุ่นเป็นไข่ๆก็มีอยู่พี่น้องอืม แต่เพิ่นยังน้อยอยู่พุ่นนะ อืมแม่นบ่เด้น่ะพี่น้องขาวๆพุ่นอืม บ่เก็บอืม บ่เก็บปล่อยเพิ่นไว้ เออตกแห้งขึ้นแห้งขึ้นวังนึงอันไปเก็บมันอยู่ในป่าเฮ็ดอันนี้นะ อันนี้มาออกอีทุ่งนี่อีกบัดนี้พี่น้องจ้าพุ่น เก็บตัวตืมกัน อืม อืม ฝนก็แห้งขึ้นแห้งขึ้น อืมเพิ่นมาออกอยู่ทุ่งนา อืม เคยมาเก็บที่นี่พี่น้องทุ่งหม่องนี้ ถ้าบ่เคยมาเก็บบ่ได้บ่ฮู้จักหม่องสิบ่ได้กินเดะนี่อืมอืม อืมดอกหนึ่ง นี่ พ่อใหญ่ฝรั่งไปเก็บมื้อนั้นอันพ่อใหญ่ฝรั่งข้างบ้านเพิ่นไปเก็บมีแต่ดอกจังซี่ล่ะพี่น้องเพิ่นได้เมียน่ะ เออ งาม อืมสังเกตเบิ่งดีๆนะพี่น้องจ้าให้เบิ่งใกล้ๆจ้ะ ฝนก็ตกลิ้นแล้ว <laughs> งามคัก ให้เบิ่งใกล้ๆเฮ็ดนี่คันเก็บผิดจะอันตรายคักเด้พี่น้อง <laughs> ศึกษาเบิ่งดีๆเด้อจ้ะ แต่ก็ว่าสิไปตัดอยู่บ้านว่าซั่นบัดนี้ ก็เลยตัดอยู่นี่ให้เบิ่งพี่น้องตัดนี่ไปโลดเนาะ ใกล้หนทางนี่นี่ เลาะหาหม้องมันเคยออกแล้วพี่น้องเฮ็ดอันนี้ถ้าบ่บ่เคยออกเพิ่นก็บ่ออกดอก เก็บผักเก็บหญ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เลย จักเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> ปุ๊บ เห็ดอันนี้มันกำลังออกช่วงนี้เนาะ แต่เห็ดอันนี้ล่ะเห็ดแนวอื่นก็บ่มีหรอกพี่น้อง เนาะแล้วก็แดดแล้วก็ลิ้นแล้วบัดนี้ โอ้ย ที่แรกว่าจะไปตัดอยู่บ้านว่าซั่นคิดไปคิดมาเพิ่นเป็นเสียอยู่นี่ซะหั่นดอก อืม มันบ่เป็นเสียอยู่นี่ อืม แล้วละ อืมถ่ายให้เบิ่งพี่น้องแล้วมันสิเป็นลักษณะนี้แหละจ้ะถ่ายเบิ่งอีกก่อน ขาวงามงาม อืม อืม สไปมกได้หลายเติบได้มื้อนี้พี่น้องจ้ะ อืม
เด้อพี่น้องกินอัน ผักผักกูดจ้ะ <laughs> ผัดผักกูดน้ำมันหอย ผัดผักกูดน้ำมันหอย ตอนใส่เครื่องไม่ได้ให้เบิ่งพี่น้องกับผัดธรรมดาล่ะพี่น้องใส่น้ำมันหกน้ำมันหอยน้ำปูนน้ำปลา ใส่ ซอสใส่หยังไปธรรมดาล่ะพี่น้องผัดกินกินกับ แจ่วกับป่นปลาไปเสร็จแล้วพี่น้อง ผัดผักกูดต้องผัดโดนๆนี่พี่น้องผักกูดนี่ ผัดผักกูด มาเด้อจ้ะแล้วแล้วจ้ะ